อ๋อมีคนด่าพี่เยอะมากเลย ว่าเนี่ยเก่งแบบนี้
ครับ
รู้เยอะอย่างนี้ดูมันฉลาดเกินคนอื่นมากนะไม่กลัวแบบผู้ชายเขาแบบไม่เอาหรอไม่จีบหรอ
ครับ
แล้วเขาก็บอกพี่อีกนะว่าเนี่ย ก็ถ้าอยากมีแฟนนะก็แกล้งโง่บ้าง แบบแกล้งโง่บ้างทำไม่รู้บ้างไม่พูดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
จะได้มีคนมาจีบ มันใช้ได้จริง ถ้าเกิดว่าอยากได้ควายเป็นผัว <laughs> เอาใช่ไหมคือมันเป็นอย่างนี้มันเป็นสองแบบอันที่หนึ่งเราได้ควายเป็นผัวกับได้กรณีที่สองคือเราได้เป็นควายจริงๆจนมีผัว เนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพี่ไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนรุ่นพ่อเพราะว่า
ครับ
เพื่อนคนนี้อายุตั้ง75ละคุณอาท่านเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าคนเราอ่ะกว่าจะรู้อ่ะว่าไอ้คนที่กูแต่งงานไปด้วยเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยอย่างอาเนี่ยก็ปาเข้าไปหลังเกษียณ เลยนะ คือคุณอาเนี่ยเขาเป็นคนแบบ active อ่ะเขาก็แบบแต่งงานเสร็จเขาทำงานทำงานทำงานระหว่างนั้นเนี่ยที่ระหว่างทำงานแล้วก็มีครอบครัวไปด้วยเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนไม่มีความสุขกับชีวิตนะ
อืม
อึดอัดและรำคาญเมียมาก ทีนี้พอมันสะสมสะสมสะสมใช่ปะเขาจะเริ่มไม่อยากกลับบ้านก็เลิกงานโอเอโอเออโอละเฮยโอละถึก
อืม
คือทำอะไรก็ได้ให้แบบ
ไม่ต้องกลับบ้าน
ไม่ต้องกลับบ้านหรือกลับบ้านให้ช้าที่สุดกลับมาปุ๊บ เขาก็จะทำตัวเหมือนยุ่งคือเขาก็จะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เหมือนต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้านอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เขาบอกว่าการที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาไม่อยากรับรู้
อืมครับ
ไม่อยากรับรู้อะไรเกี่ยวกับเมียเขาเลยอะ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้เมียเขามานั่งคุยกับเขาด้วย ก็สำเร็จนะ สำเร็จได้จนกระทั่งวันที่ตัวเอง เกษียณ
อืม
เพราะตอนตัวเองเกษียณมันไปไหนรอดไหม
ไม่รอดเลย
<laughs> ไม่รอดแล้ว
ไม่มี
ตายค่ะตายลังทีเนี้ยล่ะมันไม่ตายธรรมดามันต้องอยู่กับเมียคนนี้
ครับ
24 ชั่วโมง
อืม
ผู้หญิงคนนี้ จริงๆแล้วอ่ะเขาเคยเก่ง
อืม
เกิดในสังคมเรียกว่าไฮโซอย่างนั้นเลยแหละครบสมบูรณ์แบบเนาะการศึกษาดีนามสกุลดีคุณอาเขาก็เลือกผู้หญิงคนนี้มาแต่งงาน
ครับ ครับ
แล้วก็ด้วยความที่แบบโปรไฟล์เธอดีไปหมด
ครับ
ตอนที่แบบเจอกันน่ะ เธอแกล้งโง่เป็นประจำ
เออ
คือแบบทำอะไรเองไม่เป็นน่ะ
ครับ
จริงๆทำเป็นนะ แต่แกล้งทำไม่เป็น
ครับ
เพื่อให้ได้รับความสนใจ
ครับ
แล้วคุณอาเนี่ยเขาก็ดันเป็นฮีโร่
อืม
คือพี่เคยสอนไว้ผู้ชายมี3แบบฮีโร่ winner commander
ครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้ เขาแบบจับทางได้ว่าคุณอาเป็นฮีโร่พี่ยังไม่เกิดนะตอนนั้น <laughs> แต่ว่าโอเคเขาจับทางผู้ชายได้
ครับ
เขาอ่านออกว่าเป็นฮีโร่ฮีโร่ชอบให้ชม
ครับ
ชอบให้ขอบคุณ
ครับ
ชอบทำตัวเป็นประโยชน์ดังนั้นเธอก็แกล้งโง่ อู้หู แกล้งโง่ไม่ว่าจะเป็นแบบกินปลาทำแกะปลาไม่เป็น แกะเก้เก้กังกังโอ้ยบ่นก้างเยอะก้างเยอะ แกล้ง
ครับ
เป็นไงผู้ชายเห็นแล้วเป็น type ฮีโร่
โอ้โหแทบจะชำแหละเนื้อ
<laughs> ใช่ป่ะแทบจะชำแหละเนื้อให้จริงๆคุณอาก็ตักปลามาแล้วก็ค่อยๆชำแหละ
ครับ
ใส่จาน แล้วก็ตักให้
อืม
ผู้หญิงกิน ทีนี้ล่ะ ผู้หญิงก็ขอบคุณโอ้โห เนี่ย ตลอดเวลาแกะปลากินเองมาตลอดเลยค่ะก้างติดคอทุกทีเลยคนไม่มีใครอยากจะแกะให้มาเจอพี่เนี่ยแหละที่แบบดูแลหนูดีขนาดนี้คนอื่นแกะให้ก็ยังมีก้างติดนะคะ แต่คุณพี่เนี่ยแกะให้หนูเนี่ยมันไม่มีอะไรติดเลยอะ
อืม
กินข้าวสบายใจก็วันนี้ เป็นไงคุณอาเจอแบบนี้เข้าไป
แกะให้ทุกมื้อเลย
<laughs> มันจริงอย่างที่พูด
นะครับ
แกะให้ทุกมื้อ
ครับ
ไม่มีมื้อไหนไม่แกะให้สรุปว่าตอนนี้นางจะไปกินข้าวที่ไหนก็ไปด้วยตัวติดกัน
ครับ
ด้วยความรวดเร็วสรุปแต่งงานกันไหมคะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
แต่พอแต่งเรียบร้อยแล้วนางก็ค่อยๆเผยไง
อืม
เผยอย่างอื่นที่มันเป็นสันดานที่แท้จริงอะ
ครับ
ทีเนี้ยคุณอาเขาก็ไม่ชอบ มันก็เลยแบบไม่อยากกลับบ้าน
อืม
แล้วทีนี้เนี่ย ตอนนี้คุณอาอยู่ในภาวะที่ซวยสุดในโลก
ครับ
ในชีวิตบั้นปลายเขาเรียกว่าตกนรกทั้งเป็นในชีวิตบั้นปลายดูนะ แต่งงานไปเจอนิสัยที่ตัวเองไม่ชอบ24ชั่วโมงละ
อืม
ไม่พอผู้หญิงคนนี้แกล้งโง่เป็นประจำแกล้งโง่ทุกวันแกล้งโง่จนเนียน
ครับ
สรุป โง่ โง่เลย
ครับกลายเป็นนิสัยไปเลยนะ
ทำอะไร กลายเป็นนิสัยเลยค่ะมันตอนนี้มันกลายเป็นสันดานใหม่เลยค่ะ <laughs> ในทีนี้ล่ะทำความสะอาดบ้าน
อืม
หาข้าวให้เมียกินขับรถรับส่งเมีย
ครับ
พาเมียไปหาหมอ แค่เจอคำถามมันก็ชวนเหนื่อยแล้วอะ
นิดนึง
ก็มีเหนื่อยบ้างอะ
ครับ
แล้วคุณอาคิดว่าคุณอาเหนื่อยอย่างนี้คุณอาได้ดูแลสุขภาพตัวเองหรือได้ดูแลตัวเองแบบที่อยากจะดูแลมากน้อยแค่ไหนพี่ก็ถาม
อืม
นะก็ดูแลตามอัตภาพเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ด้วยความเคารพนะคะคุณอา คิดว่าคุณอาไปก่อน
ครับ จริง
เชื่อมะแกน่าเสียมากเลย
ครับ
แกน่าเสียไม่ได้เป็นเพราะพี่แช่ง <laughs> จริงๆพี่ไม่ได้แช่งพี่พูดความจริง
ครับ
แต่แกน่าเสียแล้วแกพูดว่าแล้วป้าแกจะอยู่ยังไง
อืมยังเป็นห่วง
แกจะอยู่ยังไงแกทำอะไรเองไม่เป็นสักอย่าง
ครับ
เนี่ย หลายครั้งนะที่ป้าเขาบอกกับอาว่า อย่าตายก่อนเขานะ ห้ามตายก่อนเขานะ เพราะถ้าตายก่อนเขาเนี่ยไม่ได้นะเขาอยู่ไม่ได้ห้ามตายก่อน
ครับ
โหคิดดูสิขนาดนี้ตายยังไม่ได้เลย ใช่ป่ะต้องรอเมียตายอ่ะ
ครับ
พี่ว่าแม่งสร้างกรรมว่ะ สร้างกรรมจากความคิดของตัวเอง
อืมครับ
คิดว่าต้องดูแลผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
จริงๆให้อาหารกันอยู่นะอีผู้หญิงก็แซงโง่ผู้ชายก็เสือกโง่
ครับ
<laughs> ไม่รู้ว่านี่คือแผน
ครับ
ก็ไปเอาใจไปดูแลแล้วตัวเองเป็นฮีโร่พอเขาชมมาทีก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญรู้สึกว่าฉันเป็นคนสำคัญสำหรับคนนี้ก็ทิ้งเขาไม่ได้ขนาดนี้ยังตายไม่ได้เลยคิดดูดิต่อรองความตายแล้ว
ครับ
สรุปว่าแกล้งโง่ ให้ผู้ชาย มารัก คุ้มไหม
ครับ
กับชีวิตแบบนี้ที่อยู่กันไปจนแก่เฒ่าเป็นเสมือนเพื่อนกัน แต่เพื่อนทรหด เพื่อนที่นั่งรอคอยกันละกันว่าเมื่อไหร่มึงจะตาย
ครับ
ทุกลมหายใจของคุณอา คือมีทั้งอยากให้มึงตายไวๆ และก็กลัวตัวเองตายก่อน นี่แหละคะ ชีวิตบั้นปลายของคนที่แต่งงานกันแล้วอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า มันควรเป็นอย่างนี้ล่ะคะ พี่ฝากไว้ให้คิด ถ้าไม่อยากบางที เรารู้จักสันดานกันตั้งแต่วันแรกว่าเราเป็นยังไง ดีกว่ามานั่งเล่นเกม แกล้งโง่แกล้งเรียกร้องความสนใจ เพื่อให้ไปทุกข์กัน นานๆยาวๆจนวันตายค่ะ